สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการทบทวนการแจกแจงทวินามนะคะ โดยเฉพาะตัวที่บอกว่าหาความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะคะ ซึ่งจะมีสูตรว่า p p คือสัญลักษณ์ความน่าจะเป็นอยู่แล้วใช่ไหมเอ่อ p วงเล็บแล้วก็ x เท่ากับ x เนาะก็เป็นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะคะ เท่ากับ nx นะคะ ตัวนี้ก็มาจากสูตร ซี เอ็น อาร์ ในหลักการนับเบื้องต้นที่เราเคยแทนนะคะ แล้วก็ p ยกกำลัง x q กำลัง n ลบ x สำหรับทุกๆ x เป็นสมาชิกของเซต ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึงตัว n ถ้า n เรามี ห้า ตัวก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ถ้า n เรามี หก ตัวก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ซึ่งนะคะสัญลักษณ์ในการที่เขาให้มานะ ถ้าเกิดว่าเขาให้สัญลักษณ์มาแบบนี้ อุ้ยเขียนตรงไหนดี อ่ะ แทรกใส่ตรงนี้แล้วกัน ถ้าเขาให้มาว่า x แล้วก็ฟึบฟึบ อ่ะ นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้คือเขาให้ค่า n เรามา และตัวนี้คือค่า p ค่า p คือเวลาที่เราพูดถึงการแจกแจงทวินามอ่ะ มันจะมีอยู่สองค่านะคะ ก็คือพารามิเตอร์ที่เราพูดถึงตัวนี้ก็คือมีความสำเร็จใช่ไหม P คือเป็นงานที่ทำแล้วสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมี Q Q ก็คือที่ไม่สำเร็จก็คือหนึ่งลบ P นะคะ Q ก็คือหนึ่งลบ P นั่นแหละนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่า เอ้ย P มันคือ ศูนย์จุดเจ็ด ดังนั้นเราก็จะรู้ Q อัตโนมัติเลยว่ามันคือหนึ่งลบ P ก็คือลบ ศูนย์จุดเจ็ด มันก็จะได้ ศูนย์จุดสาม เนี่ย สังเกตดูนะ x ก็คือค่าของตัวเนี่ยแหละ ตัวที่เราบอกว่า x เท่ากับสาม x เท่ากับสี่ ว่าไปนะคะ เออ n ก็คือค่าที่เราได้มานะคะ เป็นพารามิเตอร์ของการแจกแจงทวินามตัวนี้แหละนะคะ แล้ว p เราก็ได้แล้วนะคะ p ได้แล้ว q เราก็หามาได้นะคะ ซึ่ง nx อะไรเรารู้หมดแล้ว เราเหลือแค่แทนค่าลงไป อ่า เดี๋ยวทบทวนตัวนี้ให้ด้วยนะคะ หลายคนก็แบบ เอ้ย จำสูตรนี้ไม่ได้นะคะ ถ้ามันเป็น nx เราก็จะเป็น n fact ส่วนด้วย n ลบ x วงเล็บ fact แล้วก็คูณกับ x fact นะคะ ดูที่ตัวเลขของเรา อ่า เดี๋ยวเราค่อยจะไปแทนค่าดูนะคะ ดูตัวอย่างค่ะลูก ตัวอย่างกำหนดให้นะคะ พารามิเตอร์ของเราคือตัว n คือหกนะคะ นี่ n n คือหก p คือ ศูนย์จุดสี่ ดังนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่าตัวเนี้ย q ของเราก็จะเป็น ศูนย์จุดหก นะคะ รู้ทันทีได้เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งลบ ศูนย์จุดสี่ ก็จะได้ ศูนย์จุดหก ทีนี้เราจะมาหาทีละข้อนะคะ จากสูตรเมื่อกี้เลย ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยง่ายนะคะ เพราะก็จะแบบไม่ได้หาหลายตัวนะคะ เราก็จะหาได้เลยความน่าจะเป็นของเขานะคะ เท่ากับ n n ของเราก็คือตัวที่เราได้มาจากตรงนี้แหละนะคะ n ก็คือหก x ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ก็คือสี่ nx นะคะ แล้วก็ p p ก็คือ ศูนย์จุดสี่ ทั้งหมดยกกำลัง x นะคะ ก็ยกกำลังสี่ แล้วก็ q q ของเราคือ ศูนย์จุดหก ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ x ก็คือ เนี่ยค่ะ หกลบสี่ได้สอง นะคะ ทีนี้ ไอ้หก สี่เนี่ยแทนยังไง อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ หกแฟก ส่วนด้วย หกลบสี่ได้สองแฟก คูณกับสี่แฟกนะคะ ศูนย์จุดสี่ กำลังสี่ก็คือ ศูนย์จุดสี่ คูณกันสี่ตัวนะคะ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ อันนี้คืออธิบายค่อนข้างแบบละเอียดนิดนึงนะคะ ศูนย์จุดหก ทั้งหมดกำลังสองก็คือ ศูนย์จุดหก คูณกันสองตัวนะคะ อ้าว ทีนี้อีเนี่ยมันทำยังไงคะ หก แฟกก็จะกระจายไปจนถึงสี่แฟกเพื่อที่จะเอาไปหารกันนั่นแหละนะคะ ก็จะได้เป็น หก คูณ ห้า คูณ สี่ แฟก ส่วนด้วย สอง แฟกก็คือ สอง คูณ หนึ่ง ได้สอง แล้วก็ สี่ แฟกนะคะ ส่วนตัวด้านหลังขออนุญาตนิดนึง ขอใช้เครื่องคิดเลขนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะเขียนแล้ว อุ๊ย นี่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ชึบ อ่า ศูนย์จุดสี่ ทั้งหมดกำลังสี่คูณ ศูนย์จุดหก ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสองหนึ่งหก นะคะ อ่ะ คูณมือไปได้ปกติเลย คูณมือยังไงคะ สี่ สี่ สิบหก สิบหก สี่ อ่ะ ก็คูณสี่ไป แล้วทศนิยมก็นับจำนวนนะคะ ทศนิยมสี่หลักนะคะ ก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็คูณกันให้หมด เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุด นี่จบเลยนะคะ อ่ะ หันกลับมาตรงนี้ก็ สี่ แฟกตัด สี่ แฟกใช่ไหม สอง หารได้ อ่ะ เหลือสาม ตัวนี้ก็คูณ สิบห้า ต่อใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สิบห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสองหนึ่งหก นะคะ ก็จะได้มาแล้วก็คือค่าของข้อนี้ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามแปดสองสี่ นะคะ สำหรับความน่าจะเป็นข้อนี้ ความน่าจะเป็นถ้าหาผิดรู้ได้ง่ายๆเลย ถ้าเกินหนึ่งก็คือผิดแล้ว ความน่าจะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ่ะ ไปตัวอย่างเดิมนี่แหละ แต่เป็นข้อสองที่พูดถึงนะคะ คำว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าอะไร เรามีเลขอะลูก เรามีเลขเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามันเป็นเซตนะคะลูก ที่บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสไลด์กลับไปให้ลูกนิดนึงเนาะ นี่ x เป็นสมาชิกของศูนย์ไปถึง n n ของเราก็คือเลขหกนะปัจจุบัน n ของเราคือเลขหกเราก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน้อยกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งคืออะไรก็คือศูนย์แล้วก็หนึ่งเราก็จะเอาค่าที่ x เท่ากับศูนย์มาบวกกับค่าที่ความน่าจะเป็นของ x เท่ากับหนึ่งนะคะหาสองตัวจ้ะอันนี้หาสองตัวเออหาตัวหนึ่งก็เยอะแล้วนะหาสองตัวค่ะข้อนี้อ่ะก็จะมีเป็นความน่าจะเป็นของ x เท่ากับศูนย์หามาแล้วก็ความน่าจะเป็นของ x เท่ากับหนึ่งขออนุญาตเครื่องหมายเท่ากับจริงๆควรตรงนะแต่ว่ามันพื้นที่ไม่เพียงพอขอขยับนิดนึงก็จะเป็นหก ศูนย์แล้วก็จะเป็น p ของเราคือ ศูนย์จุดสี่ กำลังศูนย์ ศูนย์จุดหก ก็คือค่า q เนาะกำลังหกลบศูนย์ได้หกแล้วก็บวกกับหก หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ กำลัง n ก็คือกำลังกำลัง x ค่ะขออภัยค่ะกำลัง x ก็คือกำลังหนึ่ง q ก็คือ ศูนย์จุดหก เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะข้อเดียวกันกำลังหกลบหนึ่งได้ห้านี่ค่ะลูกอันนี้ค่ะอันนี้คือตัวนี้ค่ะพอลบกันปุ๊บมาใส่เลขที่กำลังตัวนี้ค่ะเอออันนี้ก็มาจากนี่เลยค่ะโจทย์หก ศูนย์จุดหกมาจากไหนคะมาจากหนึ่งลบด้วยอีเลขตัวนี้เลยค่ะลบ p เนาะก็ได้ ศูนย์จุดหก ก็เอาไปแทนค่าลงไปนะคะโอเคต่อค่ะต่อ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 เราคำนวณหานะคะก็ ซี เอ็น อาร์ อะไรหาปกติเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะขออนุญาตใช้เครื่องคำนวณช่วยนิดนึงโป๊เวอร์ชุบชุบอ่ะครูขอรวบเป็นคำตอบเลยนะคะก็กดเครื่องคิดเลขเลยบวกกับฝั่งนี้ได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหกหกสองสี่ จับตัวเลขมาบวกกันถ้าครูบวกผิดนะคะนั่นหมายความว่าครูกดเครื่องคิดเลขผิดนะคะอย่าว่ากันนะ <laughs> สองสามสามสองแปดโอเคเรียบร้อยนะคะอ่ะทีนี้ไปต่อค่ะข้อสามข้อสามเขาบอกว่าความน่าจะเป็นของ x มากกว่าห้ามากกว่าห้าคือเอาห้าไหมตอบเอาไหมคะเอาไหมเลขของเรามีศูนย์ถึงหกมากกว่าห้าก็มีเลขหกแค่เลขเดียวนะคะนั่นหมายความว่าข้อนี้เราจะต้องหาความน่าจะเป็นของ x เท่ากับหกอย่างเดียวเลยนะคะอ่ะมาแทนค่าเนื่องจากว่าไม่ยาวเท่าไหร่เขียนตรงนี้เลย n คือหก x ก็คือหกนะคะ p คือ ศูนย์จุดสี่ กำลัง x ก็คือหกแล้ว ศูนย์จุดหก ก็คือ q เนาะหกลบหกได้ศูนย์อ่ะคำนวณมาเลยทีนี้แชะ คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าหก นะคะ ใครที่ทำตัวนี้ไม่เป็นนะคะ วนรีคลิปกลับไปนะคะ มันก็จะเป็นอะไรคะ หกแฝกส่วนด้วย หกลบหกได้ ศูนย์แฝก แล้วก็คูณ หก แฝก หกตัดแฝก หกตัดหกแฝกค่ะ ก็เหลือ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง เนาะ ศูนย์แฝกมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วน หนึ่ง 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 ก็ได้ หนึ่ง นะคะ เออ ครูพูดอะไรเนี่ย พูดเร็วเกิน อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น x มากกว่าเท่ากับ สอง น้อยกว่าเท่ากับ ห้า โอ้ย ตัวนี้หาหลายตัวมากนะคะ เพราะว่าคำว่าเท่ากับ สอง ด้วยก็หมายความว่าเอามาเลยจ้า เอามาตั้งแต่ x เท่ากับ สอง บวก x เท่ากับ สาม บวก x เท่ากับ สี่ เอา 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 พอไหมเนี่ยพื้นที่ บวก x เท่ากับ ห้า ด้วย โอ้ my god x เท่ากับ หก อ๋อ x เท่ากับ สอง เนาะ เพราะว่ามากกว่าเท่ากับ สอง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห หาหลายตัวมาก จะหาทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว ทีละตัวแล้ว ก็เอาผลลัพธ์มาบวกกันก็ได้ ซึ่งในเนี้ยที่เรารู้อยู่ก็คือ เนี่ย เรารู้ตัวเนี้ย นะคะ ซึ่งถ้าเป็นครู ครูจะไม่หาแบบเมื่อกี้ที่พูด ครูสังเกตว่าเรามีข้อที่ขออนุญาตสไลด์คือ อ่ะ ขออนุญาตจินตนาการนะคะ ว่าปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วค่า x ของเราเนาะ มันก็จะมาตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง หก เนาะ สำหรับข้อนี้ใช่ไหมคะ ซึ่ง ศูนย์ x เท่ากับ ศูนย์ x เท่ากับ หนึ่ง บวกกัน อ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ไอ้ก้อนเนี้ยคือเราอยากรู้ อีกก้อนนี้คือต้องการตัดออก ซึ่งเราหาแล้วเมื่อกี้ เราก็เอามันมาลบได้ ถูกปะ เออ ซึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งก็เหมือนจะหาแล้ว ก็เอามาลบได้ ลบออกจากอะไรคะคุณครู ความน่าจะเป็นเยอะที่สุดคืออะไรจ้ะลูก หนึ่งจ้ะ หนึ่ง มันคืออะไรจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือก็หนึ่งลบด้วยความน่าจะเป็นของ x เท่ากับ ศูนย์ เนาะ ไอ้ที่เราไม่เอา ก็ความน่าจะเป็นของลบอะไรอีก ลบ x เท่ากับ หนึ่ง ลบอะไรอีก ลบ x เท่ากับ หก นะคะ หนูจะทำวิธีตรงหรือวิธีแบบครูก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราหาอะไรมาบ้างแล้ว ซึ่งเราหามาแล้วไง ครูก็จะแบบเออใช้มันให้เกิดประโยชน์ปะงอปะกือปะ อ่า ตัวนี้ขออนุญาต ขออนุญาต copy ไปเลยนะคะ คัดลอก อุ๊ยลายตาไหม ขออนุญาตขยับเครื่องหมายเท่ากับนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง แล้วก็ลบด้วยน้องเมื่อกี้ที่เราไป copy มานะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือ สอง ตัวนี้เลยนะคะ เนี่ย สอง ตัวนี้ เอาทำไมเล็กจัง ทำไมเป็น baby เออ นี่เป็นเส้น baby น้อย เออ อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ น้องกำลังจะมาค่ะ อยู่ตรงนี้ ไป copy มาก่อนนะคะ คัดลอก คัดลอก วาง จืดจืดจืดอ่ะไฮไลท์ไว้ให้หน่อยอ่ะปั๊บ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 เออเลิศอ่ะลบจากทีนี้ เราลบได้เลยนะคะ แชะ ลบเสร็จแล้วได้ ศูนย์จุดเจ็ดหกสองหกสองสี่ นะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะของการแจกแจงแบบทวินามนะคะลูก อ่ะ มีอะไรสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ เจอกันจ้า คลิปหน้าเนาะ